สวัสดีท่านด้วยครับขณะนี้ท่านอยู่กับช่อง @OK บายนะครับ คลิปนี้ครับเรามาอยู่กับรถบ่าวอุบลนะครับบ่าวอุบล มาจากรถมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องแมนนะครับแมน400แรงม้านะครับ ส่วนช่วงล่างครับช่วงล่างก็จะเป็นของ ช่วงล่างก็จะเป็นของแมนหมดเลยนะครับเป็นแมน8ล้อนะครับ เป็นแมนแล้วก็เป็นเครื่องของ แมนหมดเลยนะครับคันนี้ ส่วนล้อหน้านะครับล้อหน้าก็จะเป็นปีกนกแมนกันนะครับเป็นปีกนก เป็นแมน นี่นะ ปีกนกครับปีกนกก็จะ เรื่องความนิ่มนุ่มนวลนะฮะ ส่วนเกียร์นะครับนี่เกียร์ แมน400แรงม้านะครับ horsepower HP นะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเกียร์ เป็นเกียร์นะครับเกียร์ ZF นะฮะ เป็นเกียร์ ZF Automatic นะฮะ เกียร์ตอนนี้ครับเวลาเข้าเกียร์ครับเสียงการเปลี่ยนรอบเนี่ยก็จะเหมือนไอ้ของรถเก๋งเลยครับรถกระบะเลยก็เสียงจะแบบตื้อตื้อไปนี่เลยครับเป็นเสียงแบบเนียนๆไปเลยนะครับไม่เหมือนไม่ใช่แบบ แบบพวกสแกนเนียครับก็จะเป็นแบบเขาจะเป็นแบบเรียบๆไปเลยนะฮะ ผม เกียร์นี้เวลาผมเห็นอะผมโคตรชอบฟังเลย ขอข้ามฝั่งนี้ก่อนนะครับ บ่าวอุบลทราเวลนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปดูข้างบนรถกันหน่อย ข้ามไปหน่อยครับ ยางก็เป็นยางอีโคเปียหมดเลยนะครับเท่าที่เห็น บิตโตนอีโคเปียนะครับ อีโคเปีย R159 พี่จะขอขึ้นดูรถ
ได้ครับได้
รถอีโคเปีย R159 นะครับขนาด
ครับ
295/80 R ขอบ 22.5 นะฮะ โอเคนะฮะก็เป็นส่วนใหญ่รถบัสก็ใช้ขอบขนาดนี้นะครับ เอาละขึ้นรถก่อนนะครับ
เขาขึ้นเลยครับ
ครับผม นี่นะฮะ เกียร์ออโต้นะฮะ ออโต้ ZF นะครับ ขึ้นมาบนรถครับก็จะมี เฮ้ยไม่ใช่มีเราก็จะมาดูอุปกรณ์กันบ้างนะครับว่าคันนี้มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกกันบ้างนะเริ่มแรกนะครับ นั่งที่เบาะโอเคเจอกันแบบหลายๆคันเลยนะครับก็จะมี ที่วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็ ที่วางของ ส่วนเอ๊ะ พอร์ตเสียบ USB ไปไหนหาสิ อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่า อยู่ไหนวะพอร์ตเสียบ USB จะเอ๋อยู่บนนี้นะครับแหมพอร์ตเสียบ USB ก็จะ อยู่ตรงเพดานเลยนะครับตรงระหว่างใกล้ๆกับช่องแอร์เลยนะครับก็มีหลายคันเลยนะครับที่ว่าใช้พอร์ตเสียบ USB ที่ว่าอยู่บนเพดานแบบนี้นะฮะ ส่วน ดูห้องล่างกันนะครับห้องล่าง นั่นพอดีเลย สวยงามพระราม 8นะฮะ กี่ที่นั่งครับพี่คันนี้
ครับ
กี่ที่นั่งครับ
ห้า 52
52ที่นั่งนะครับ นี่นะครับโอ้โหโซฟานะครับ
โหโซฟา
นี่ครับ อ่ะนี่ ไปหาเลยว่าอยู่ไหนอยู่ตรงนี้นะครับ พอร์ตเสียบ USB นะฮะ ยอดกว้างขวางดีครับคันนี้ครับ กว้างแล้วก็สูงครับ ดูแบบ ให้ความ สบายในการ โดยสารนะครับก็แน่นอนว่าการโดยสารนะครับบางทีเราก็ต้อง ใช้ความ อะไรอะ ใช้ความแบบผ่อนคลายใช่ไหมไม่ให้แบบบางคนอะไม่ถึงที่หมายอะไรนี้ก็คันนี้ก็เชื่อว่าตอบสนองได้อย่างดีเลยนะครับแบบอะไรคันที่ผ่านมาก็ ลืมบอกไปนะครับคันนี้ก็จะมี belt นะครับ belt เข็มขัดนิรภัยนะครับหรือ เข็มขัดนิรภัยแหละนะครับก็อันนี้ก็คาดหน่อยนะครับแหมไม่มีอะไรมากมายก็แค่เสียบแล้วคาด ปลอดภัยครับ นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ทางออกฉุกเฉินนะฮะอันนี้ก็จะเป็นค้อนตอกสำหรับเปิดกระจกเปิดทางออกที่จะออกไปข้างนอกนะครับ ทุบให้แตกแล้วแหวกออกไปนะครับทางออก exit emergency exit นะฮะก็ทางออกฉุกเฉินนะครับ แล้วก็จะมีม่านม่านเลยงานเพดานก็จะเป็นงานเพดานแบบจิ๊กซอว์เขานี่เลยนี่ลองถ้าเราเป็นตอนกลางวันนะครับก็จะได้แบบแสงสีเห็นสีเต็มๆเลยครับส่วนคืนก็จะเป็นการโชว์ไฟนะครับส่วนใหญ่ นี่นะฮะ อันนี้จะเป็นทางดับเพลิงนะครับ ไว้สำหรับแบบเกิด อะไรแบบเพลิงอะไรเล็กๆน้อยๆครับก็จะใช้ถังนี้ดับได้ ไฟเทคก็มีนะครับดิสโกเทคนะฮะ ก็ รองรับงานแบบแนวปาร์ตี้ dance ด้วยฮะปาร์ตี้ bus ปาร์ตี้ bus ปาร์ตี้ bus นะฮะ เอาละมาดูแถวหลังนะ แถวหลังนะครับ อันนี้เสียงแอร์นะครับเสียงแอร์ อันนี้จะเป็นประตูฉุกเฉินนะครับ ฉุกเฉิน 52ที่นั่งนะครับอันนี้ข้างหลังก็จะเป็นเบาะเรียง4ที่นั่งเลยครับ1 2 3แล้วก็4นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ค้อนตอกเองนะครับค้อนตอกกระจกทุบกระจกให้ เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับเราก็จะออกไปเลยนะฮะ ก็อย่าใช้เลยครับเชื่อเถอะอย่าใช้เลยมันจะไม่เป็นผลดีหรอกโอเคนะครับ หมดแล้วชั้นบนนะครับก็จะต่อมาก็ตรงหน้าคอนโซลคนขับนะครับก็จะไปpower amp นะครับ power amp เครื่องเสียงนะครับ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะไว้ตรงนี้นะครับตรงทาง ขึ้นทางลงตรงนี้ครับก็จะไว้ ติดไว้กับ ฝาผนังรถนะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นงานสแตนเลสดัดนะฮะ สวยๆเลยนะฮะนี่ก็จะมี กาน้ำร้อนด้วยครับโอ้ เอากานี้เป็นปลั๊กเสียบทางนี้เลยนะครับใช้ปลั๊กนี้เลย ก่อนนี้ก็น่าจะใช้จริงครับเวลาผู้โดยสารเดินทางนะเวลาต้องการความสะดวกความสบายนะครับ นี่นะแล้วก็ข้างบนก็มีผ้าม่านด้วยนะครับ ซึ่ง ไอ ตรงนี้ครับก็จะมีรู้สึกว่ามีเกือบที่นั่งเลยแหละ นะครับ หมดแล้วนะครับก็จะมี ส่วนอื่นก็จะมีลำโพงนะฮะลำโพงตรงนี้ คือช่องแอร์ที่มีหรือเปล่า อ๋อช่องแอร์นี่ก็มีไว้เฮ้ยไม่ ช่องแอร์ในที่วางของตรงนี้นะ นี่ครับเดินสบายดีครับคันนี้ เดินสบายไม่มี ติดเลย นี่นะ รถทุกคันไม่ต้องกลัวหรอกครับทุกวันนี้ไม่ว่าคุณส่งครับยังไงต้อง test ไอ้ลาดเอียง30องศาทุกคันแหละครับซึ่งจะถามหน่อยว่าทุกวันนี้มี โค้งไหนมั่งที่ว่ามันลาดชันขนาด30องศาผมว่าไม่น่ามีหรอกมั้ง คือว่าที่ ลาดขนาดนั้นผมว่าน่าจะบวกไอ้ตอนที่ว่าเข้าโค้ง ตอนรถโดยสารเข้าโค้งไปด้วย นะครับ ก็ ปกติก็เวลารถบัสเข้าโค้งเขายกคันเร่งกันทุกคันแล้วไม่มีใครซัด สำหรับเพราะว่ายังไงอะ อีกอย่างหนึ่งผมว่ามันแบบ มันหัวจะอ้วก <laughs> นะครับซึ่งแบบบางคนขับ เมาก็เมาแล้วครับเมาทั้งคันเลยโอเคลงล่างกันนะครับ ลงล่างกันครับ
นะครับเจ้าของรถเนี่ยนอนเนี่ย แก้เตือนได้
สวัสดีครับผม ขอถ่ายคลิปลง YouTube หน่อยครับ
เขามีรายละเอียดถามแกเลยครับ
ถ่ายคลิปลง YouTube หน่อยครับ ขอถ่ายคลิปลง YouTube หน่อยครับ
อะไรนะครับ
ขอถ่ายคลิปลง YouTube หน่อยครับ
อ๋อถ่ายตัวไหน
คันนี้ครับ
ถ่ายนี่ถ่าย
ถ่ายวิดีโอครับ
อ๋อ
ถ่ายอยู่คันนี้ รถอยู่ไหนครับ
อ๋อถ่ายผมเหรอ ฮะ
ถ่ายคลิปอยู่ครับถ่ายคลิปอยู่
อ๋อโอ้ยไม่ เอาถ่ายลูกชายดีกว่าผมไม่ดี
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไอ้ มันไม่ดีไม่สะดวก
<laughs> โอเคครับ โอเคนะครับก็จะ
อ่ะครับ
คันนี้รถอยู่ไหนครับพี่คันนี้
อะไรครับ
รถอยู่ที่ไหนครับ
อยู่อุบลครับ
อุบลเหรอครับ
ครับอยู่อำเภอวารินครับ
อำเภออะไรครับ
เขาอยู่อำเภอวารินครับ
อำเภอวารินเหรอครับอ๋อ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ไม่ได้โฟกัสพี่เลยครับ ลูกค้าอะไรพี่
ครับลูกค้าครับ
โอ้ลูกค้า จากไหนครับ
อยู่ของอำเภอบุญทลิกครับ
ลูกค้าน่ารักมาก <laughs> ลูกค้าน่ารักจริงโอ้โหแน่นอน ติดต่อได้ทาง Facebook มี Facebook ไหมครับ
ครับมีครับ
ชื่อ Facebook ชื่ออะไรครับ
ก๊อตชัยกลางครับ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อก๊อตชัยกลางครับ
ก๊อตชัยนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็จะเดี๋ยว ให้เบอร์โทรนะครับ 098 151 4677 นะครับ 085 016 6073 นะครับ บ่าวอุบลทราเวลนะครับบ่าวอุบลทราเวลนะครับ โอเคผมก็ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับโอเคผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ